ผมแจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์ คุณชัยอมรแล้วคุณชัยอมรจะให้การยังไงครับ
บอกกับทุกคนไว้นะพี่ตำรวจว่าการเผาในครั้งนี้ของผมไม่ได้ มีเจตนาที่จะ ต่อสู้อะไรกับพวกพี่
ครับ
แล้วก็ผมทำไปเพื่อ พี่น้องของผมที่ยังอยู่ข้างใน แล้วก็ขอสิทธิ์การเข้ารักษาพยาบาลนะครับ
เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่สถานที่ทำการพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อประชาชื่นนะครับ
ผมว่า หรือว่าจะไปโรงพยาบาลเลยไหมพี่เพราะว่าผมว่ากระดูกไหลร้าว
เดี๋ยว
อ๋อคิดว่าหล่นนะ
ครับ
อ๋อหล่นลงมาใช่ไหม
น่าจะร้าว